สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ มาจากบทความถอดรหัสคุณค่าทางเพศของผู้ชาย หลักๆเลยคือเรื่องที่เขาเรียกว่า SMV หรือ Sexual Market Value มันเป็นเหมือนกรอบความคิดเกี่ยวกับคุณค่าหรือว่าแรงดึงดูดทางเพศของผู้ชายนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า SMV ในมุมมองของบทความนี้นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อค่านี้ แล้วทำไมผู้เขียนเขาถึงมองว่ามันสำคัญนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์การหาคู่อะไรแบบนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ว่าแก่นมันคืออะไร เริ่มที่คำว่า SMV ก่อนเลยครับ ตามที่บทความนี้อธิบายเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ
ค่ะ บทความนี้เขาให้นิยาม SMV หรือ Sexual Market Value ว่าเป็นเหมือนค่าคะแนนนะคะที่ใช้วัดแรงดึงดูดทางเพศของผู้ชาย ในสายตาของผู้หญิงนะคะ เขาเสนอว่าเป็นมาตรวัดแบบ 1-10 ค่ะ
อ๋อ มีสเกล1ถึง10 ด้วย แสดงว่า 1 นี่คือแทบไม่มีแรงดึงดูดเลย
ประมาณนั้นค่ะ
ส่วน 10 นี่คือแบบ โอ้โห สุดยอดผู้หญิงเข้าหาเองตลอด
ค่ะ ใช่ๆตามที่เขาอธิบายนะคะ
แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดคะแนนนี้ล่ะครับ อะไรทำให้ได้ 1 หรือได้ 10
ตามเนื้อหาที่เขานำเสนอนะคะ คะแนน SMV เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ 8 ข้อค่ะ คือยิ่งมีคุณสมบัติเหล่านี้มากเท่าไหร่ ค่า SMV ก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย
เสน่ห์8ข้อ ฟังดูเป็นระบบดีจังครับ มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ 8 ข้อนั้นก็จะมี 1. ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ความเป็นผู้นำ 2. คือเรื่องอารมณ์ขัน ความสนุกสนาน
อืมอืม
3. อันนี้เขาเรียกว่า pre-selection ค่ะ คือการที่ผู้ชายคนนั้นเป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้ว ซึ่งตามแนวคิดนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการการันตีไกล
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ข้อ 4 ก็จะเป็นเรื่องสถานะทางสังคม อำนาจ แล้วก็ฐานะการเงิน 5 คือ connection หรือว่าเครือข่ายทางสังคม 6 การมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน
ๆ อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ ข้อ 7 คือความสามารถในการดูแลปกป้องผู้หญิง แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 8 ก็คือรูปร่างหน้าตา แล้วก็บุคลิกภาพโดยรวมที่ดีค่ะ
โห พอเห็น list ทั้ง 8 ข้อนี้แล้วมันก็ดู ครอบคลุมหลายด้านเหมือนกันนะครับ มีทั้งเรื่องข้างในอย่างความมั่นใจ เป้าหมายชีวิต ไปจนถึงเรื่องนอกตัว พวกสถานะ รูปลักษณ์ หรือแม้แต่ไอ้เรื่อง pre-selection ที่ว่านี่ก็น่าสนใจดี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือบทความนี้เขามีการแบ่งกลุ่มผู้ชายตามค่า SMV ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีการพูดถึงการแบ่งกลุ่มที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ผู้เขียนเขาระบุว่าผู้ชายที่มี SMV ระดับสูงๆ คือ 9 และ 10 เนี่ย ซึ่งตามที่เขาประเมินในบทความนะคะ มีอยู่แค่ประมาณ 3%เองของผู้ชายทั้งหมด
โห แค่ 3%
ค่ะ กลุ่มนี้เขาบอกว่าแทบไม่ต้องพยายามอะไรมากเลย ผู้หญิงที่ดึงดูดสวยๆเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายสนใจแล้วก็เข้าหาเอง
โห น้อยมากเลยนะครับ 3%นั่นก็แปลว่าอีก 97%ที่เหลือ ถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์ตามที่บทความนี้นำเสนอ ก็ต้องเป็นฝ่ายเริ่มเป็นฝ่ายจีบเองว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ มุมมองที่นำเสนอคือแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่แล้ว การพัฒนาคุณสมบัติ 8 ข้อนี้ เพื่อเพิ่ม SMV เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ตามแนวคิดนี้นะคะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงครับทำไมบทความถึงต้องเน้นเรื่องการพัฒนา SMV ขนาดนั้น มันส่งผลกับการจีบหรือการสร้างความสัมพันธ์โดยตรงยังไงบ้างครับ
คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ บทความเนี้ยเขามองว่า SMV ที่สูงเนี่ย มันเป็นเหมือนกุญแจหรือตัวแก้ปัญหาหลักในการจีบผู้หญิงเลยค่ะ ผู้เขียนเขาอ้างว่าปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ที่ผู้ชายมักจะเจอ อย่างเช่น ผู้หญิงอ่านไลน์แต่ไม่ตอบหรือตอบช้า ดูไม่ค่อยอยากคุย
ครับครับที่เจอกันบ่อย
ใช่ค่ะ ชวนไปไหนก็บอกไม่ว่าง หรือแสดงท่าทีแบบลังเลไม่แน่ใจ ปัญหาเหล่านี้เขามองว่าส่วนใหญ่เลยมีรากฐานมาจาก SMV ของฝ่ายชายที่อาจจะยังไม่สูงพอในมุมมองของผู้หญิงอะค่ะ
ๆ หมายความว่าถ้า SMV สูงพอ ปัญหาเหล่านี้ก็จะลดลงไปเอง หรือหายไปเลยตามแนวคิดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตามตรรกะที่บทความนี้นำเสนอเลย การมี SMV สูง มันจะส่งผลให้การกระทำต่างๆ ของผู้ชาย ถูกมองในแง่บวกมากขึ้น คือแม้แต่พฤติกรรมที่อาจจะดูเป็นคนดีเกินไปที่เขาเรียกกันว่า nice guy นะคะ
อ๋อ nice guy
ค่ะ ถ้ามาจากคนที่มี SMV สูงๆ ก็อาจจะถูกมองว่าน่ารักหรือมีเสน่ห์ได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้า SMV ไม่สูงพอ การกระทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย อาจจะถูกมองว่าน่าอึดอัด หรือไม่น่าสนใจไปเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห เข้าใจแล้วครับ เป็นมุมมองที่ชัดเจนมาก ๆ สรุปก็คือ แนวคิดหลัก ๆ ที่เราได้จากบทความถอดรหัสคุณค่าทางเพศของผู้ชายเนี่ย ก็คือเรื่อง SMV ซึ่งวัดจากคุณสมบัติ 8 อย่างที่ว่ามา และตามมุมมองของผู้เขียนแล้ว ค่านี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลย ต่อความสำเร็จในการสร้างความสัมพันธ์ โดยมีกลุ่มคนส่วนน้อยจริง ๆ ที่มี SMV สูงมาก ๆ ที่จะได้เปรียบแบบเห็นได้ชัดเจนเลย
ถูกต้องค่ะ ใจความสำคัญคือการเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ เพื่อยกระดับ SMV ของตัวเอง ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราคิดต่อยอดจากกรอบที่บทความนี้นำเสนอไว้ว่าถ้าเรามองให้มันกว้างออกไปอีกหน่อย นอกเหนือจากแค่บริบทเรื่องความสัมพันธ์แล้วเนี่ย การที่สังคม หรือว่าวัฒนธรรมบางกลุ่มให้ความสำคัญกับคุณสมบัติชุดนี้เป็นพิเศษ มันอาจจะส่งผลต่อการตีความคุณค่าหรือความหมายของการเป็นผู้ชายในมิติอื่น ๆ ที่นอกเหนือไปจากเรื่องแรงดึงดูดทางเพศอย่างไรได้บ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ